ตอนที่หนึ่งนะครับเติมน้ำมันเบนซินนะครับในถังนี้นะครับ6ลิตรนะครับใส่แค่6ลิตรถังน้ำผสมน้ำยานะครับเปิดฝาผสมน้ำยาใส่ในถังนี้นะครับใส่ลงในถังนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะครับอย่าให้อากาศออกปิดฝาให้แน่น ต่ีนะครับตสตาร์ทครับต่อสายรีโมทคอนโทรลเข้าไปตรงนี้นะครับก็ต่อสายรีโมทคอนโทรลเสร็จเรียบร้อยก็มาเปิดน้ํายานะครับตัวนี้เพื่อจะปล่อยน้ํายาในถังนะครับแล้วก็มาเปิดสวิตช์เสร็จก็มาสตาร์ทกดส่งสีแดงนะครับพบไว้ติดเพื่อกดสีเขียว เพรเครื่องสตาร์ตติดแล้วประมาณรอสักพักนะเนี่ยทั้งเนี่ยจะขึ้นมาขึ้นสูงขึ้นสองครับจะสัญญาณไฟสีแดงขึ้นนะครับสีแดงขึ้นเป็นสตาร์ทตัวนี้นะครับตัวนี้สตาร์ทโชกก่อนนะครับโชกก่อนพอสตาร์ตต,รติดแล้วก็ปิดโชกลงมานะครับเครื่องสตาร์ทติดแล้วรอสัก 3-4นาทีนะครับไฟตัวนี้ติดนะครับไฟนี้ติดขึ้นมาแดงๆแล้วก็มากด1-2-3น้ํายาหัวที่1ก็กด1น้ํายาก็จะออก1กด2น้ํายาก็จะออก2นะครับตัวนี้รีโมทบังคับด้วยแต่ละหัวนะครับทีละหัวทีละหัวได้เลยครับ